คอนเทนต์ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน patch 3.27 นี้คือ Keepers of the Flame ที่ดูผ่านๆเหมือนจะเป็น Breach ธรรมดาธรรมดานะ แต่ความจริงไม่ใช่เลยครับ ลีกนี้กลายเป็นเหมือนมีมินิเกมให้เล่นหลายรูปแบบมากกว่าที่คิดนะครับ แถมแต่ละแบบก็มีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆให้ทำอีกด้วยครับ และในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายภาพรวมของลีกนี้ให้ฟังนะครับ รวมถึงวิธีการเล่นแล้วก็เทคนิคต่างๆด้วยครับ ในช่องนี้คือผมทำคลิป Path of Exile ทั้ง 2 ภาคเป็นหลักเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเล่น Path of Exile ไม่ว่าจะภาคไหนก็ตาม และไม่อยากพลาดคอนเทนต์หรือไกด์หรือข่าวสารต่างๆนะครับ ก็เข้าร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งใน community ของเราง่ายๆด้วยการกด subscribe เอาไว้ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาถัดไปนะครับ ผมขอขอบคุณสปอนเซอร์ของคลิปนี้ก่อนนั่นก็คือร้านเติมเกม Junebiko Shop ครับ ร้าน Junebiko Shop เขารับเติมเกมแทบจะทุกเกมเลย แต่ผมจะเน้นเกม Path of Exile ที่เป็นเกมที่เรารักครับ ทั้งภาค 1 แล้วก็ภาค 2 เลยนะครับ และแน่นอนว่าราคาถูกกว่าเราไปเติมเองนะครับ เช่น Supporter Pack จาก 2,394 บาท จะเหลือแค่ 2,150 บาทครับ แต่ที่สำคัญกว่านั้นมันคือความปลอดภัยครับ ทางร้านไม่มีการขอ ID Password เราเลยนะครับ แค่เราส่งลิงก์จ่ายเงินของ Razer Gold ให้ทางร้านแค่นี้ก็จบครับ นอกจากนั้น Junebiko Shop ยังเป็นร้านที่จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับแปลว่าเราสบายใจได้เลย 100%หายห่วงเรื่องปัญหาการโกงเงินต่างๆ นานา แถมงานไว บริการไว เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ และยังรีวิวแน่นอีกด้วยครับ ก็สำหรับใครที่กำลังหาร้านเติมเกมที่ไว้ใจได้ ผมก็ฝาก Junebiko Shop ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็ทักไปได้เลยครับ Facebook Junebiko Shop หรือ Line @Junebiko ครับ เรามาพูดถึงลักษณะ gameplay ของ Breach กันก่อนเลยดีกว่าครับ แบบแรกคือจะคล้าย Breach แบบเดิมมากๆเลยนะครับ พอเราเดินเหยียบที่มือปุ๊บก็จะกระจายออกเป็นวงกว้างนะครับ แล้วก็มี monster ออกมา พอเราฆ่ามอนก็จะเห็นว่าจะมีหลอดด้านล่างเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอหลอดเต็มก็หมายความว่า Breach อันเนี้ยมันจะเปิดค้างไว้ตลอดเลยครับ จะมี monster ออกมาตรงกลางอาจจะเป็นมอน rare หรือบอสก็ได้นะ พอฆ่ามอนหรือบอสตรงกลางครบ Breach ก็จะปิดตัวลงนะครับ แล้วของก็จะ drop มาให้ทีเดียวตอนนั้นเลย แบบแรกก็มีเท่านี้เลยครับ แบบที่2ครับคือจะเป็น Breach แบบใหม่ครับ เวลาเจอใน map ก็จะเห็นเหมือนเป็นกำแพงกำแพง แล้วก็มีสัญลักษณ์มือ Breach อยู่ตรงกลางครับ พอกดปุ่มปุ๊บ NPC Iris อะไรเนี่ย เขาก็จะมายืนทำพิธีอะไรตรงเสาก็ไม่รู้ แล้วบอกให้เราปกป้องเขาหน่อย ระหว่างนั้นเนี่ยก็จะมี monster ออกมาเรื่อยๆเป็น wave ไปครับราวๆ6-8 wave ที่ผมเคยเจอนะ รอบๆเสาตรงกลางเนี่ยมันจะมี skill ให้กดใช้ด้วย โดยมันจะแบ่งเป็น skill ประมาณ 3 แบบด้วยกันครับ แบบแรกแบบที่เอาไว้ปกป้องไอริสครับ คือมันจะเป็นรูปมือ ถ้าเป็นมือหัวใจก็จะ heal ไอริสครับ แต่ถ้าเป็นมือโล่ก็จะเป็นการสร้าง barrier ให้ไอริสครับ แบบที่ 2 คือเป็นรูปไฟครับ พอกดแล้วมันจะทำ damage ใส่มอนเนี่ยแหละ แต่ผมชอบอันนึงมากเลยคือกดใช้แล้วมันจะออกมาเป็นกำแพงไฟที่แทบไม่ให้มอนเดินผ่านได้เลยแหละครับ แบบที่ 3 คือเป็นรูปวนๆแบบนี้ คือการแช่แข็งมอนครับ น่าจะไม่กี่วินาทีเองมั้ง 4-5 วินาทีอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เลือกใช้กันดีๆครับ เพราะว่า wave ท้ายๆเนี่ย monster จะออกมาเยอะหน่อยนึงนะครับ พอทุก wave ผ่านไปเสาก็จะระเบิดแล้วก็ drop item มาให้เราครับ แบบที่ 3 คือเป็นด่าน Hive Fortress ให้เข้าไปครับ ด้านในเป็น map ใหญ่ๆอีกอันนึงเลยนะ เวลาเจอใน map เนี่ยคือเราจะเห็นเป็นกำแพงกำแพงเหมือนกัน แล้วจะเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆ tower สี่เหลี่ยมอะไรสักอย่างอยู่ตรงกลางเนี่ย พอเข้าไปใน map นั้นปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นมือ Breach อยู่ตรงกลาง พอกดเริ่มปุ๊บก็จะคล้ายๆแบบที่ 2 เลยคือจะเป็น wave wave ครับ แต่อันนี้มี 24 wave ซึ่งความโหดมันจะอยู่ตรง wave 22ถึง24เนี่ยแหละ เพราะ monster มันจะทะลักมาเป็นฝูงแบบหลายทิศทางมากๆครับ มันยังไม่พอแค่นั้นนะ คือหลังจบ wave 24 แล้วเนี่ย เราจะต้องหนีออกจาก map นั้นให้ได้อีกด้วย แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้น เพราะว่าทางเข้าที่เข้ามาเนี่ยมันโดนปิดไปเกือบหมดแล้วครับ จะเหลือทางออกแค่ทางเดียวเท่านั้น กลายเป็นเขาวงกตเฉยเลย ระหว่างนั้นเนี่ยเสามันก็จะระเบิดทำ damage ใส่เราไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าตายก็จะถือว่าล้มเหลวทันที แต่ถ้ารอดเนี่ยก็รอรับรางวัลด้านนอกแบบเบิ่มๆได้เลยครับ ซึ่งอันนี้บอกตรงๆว่ามันแอบยากเหมือนกันนะ แต่ว่าได้ข่าวว่าเขากำลังจะออก patch เพื่อปรับให้มันง่ายขึ้นเร็วๆนี้ครับ จะได้เข้าถึงกันได้มากกว่านี้หน่อย ไม่งั้น build ที่เคลียร์ไม่ค่อยดีนี่เล่นยากเลย ส่วนแบบที่4ครับจะเป็น map บอสนะ ซึ่งผมยังไม่เคยสู้อ่ะ ผมเลยไม่ชัวร์ว่ามันเป็นแบบไหน แต่มันว่าขึ้นชื่อว่าบอสเนี่ยก็น่าจะโหดประมาณหนึ่งแหละเนาะ ใครที่เคยสู้ไปแล้วก็มาแชร์ให้ฟังกันหน่อยครับ ในส่วนต่อไปคือเรื่องของรางวัลที่ได้รับครับ คือไอ้สี่รูปแบบที่อธิบายไปเมื่อกี้เนี่ยลงไปแล้วมันได้อะไรกันแน่นะครับ อย่างแรกเลยครับคือ Quest Item ที่ทำให้เราได้แต้ม Genesis Tree นั่นแหละสำหรับใครที่สงสัยว่า Genesis Tree อัพยังไงผมมีคลิปอธิบายอยู่นะครับ ไปดูกันได้เลย แต่บอกเลยว่ามันเป็นแหล่งหา Divine ดีๆเลยแหละ นอกจากนั้นยังมีไอเทม Quest ที่ได้จาก Boss Breach ของแบบแรกด้วยนะครับ จะทำให้เราใส่มือด้านหลังได้ 2 อันครับ จากปกติได้อันเดียว อย่างที่ 2 คือ Graftblood ครับ คือแต้มที่เราได้จากการเคลียร์คอนเทนต์ 4 รูปแบบด้านบนครับ โดยปริมาณ Graftblood ที่ได้เนี่ยจะเรียงตามลำดับเลยนะครับ รูปแบบแรกจะได้น้อยที่สุดประมาณ 500-800 ครับ และรูปแบบที่ 3 จะได้เยอะที่สุดประมาณ 4-5,000 ครับ ส่วนรูปแบบที่ 4 เนี่ยผมยังไม่เคยเล่นนะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันจริงแล้วมันได้เท่าไหร่ครับ ไอ้ Graftblood เนี่ยมันจะใช้ออกผลผลิตของ Genesis Tree ครับ Genesis Tree เนี่ยมันจะมีช่องให้ใส่สิ่งที่เรียกว่า Womb Gift ครับ ซึ่งก็ drop จาก Content Breach เนี่ยแหละเวลาเราเล่นไปเรื่อยๆเนาะ พอใส่ Womb Gift ไปปุ๊บแล้วกดให้มัน drop item เนี่ย มันก็จะเขียนครับว่าใช้ Graftblood เท่าไหร่ ถ้าหมดก็ไปฟาร์ม Breach ต่อประมาณนั้นเลยครับ Graftblood ที่เราเก็บได้เนี่ยมันมีตันอยู่นะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่า Graft หรือมือด้านหลังที่เราใส่อยู่นี่แหละ ส่วนของผมเนี่ยจะเก็บได้ประมาณ10,000นะครับ แต่ส่วนมากก็จะอดใจไม่ไหวครับ เก็บไม่ถึงหมื่นหรอก เก็บมาได้นิดเดียวก็จะไปคุยกับ Genesis Tree อีกแล้ว ในส่วนของรางวัลก็ประมาณนี้ครับ ส่วนสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงคือเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการฟาร์ม Breach นิดนึงครับ ส่วนมากมันเป็นวิธีการเก็บ Graftblood ให้ได้เยอะที่สุดต่อรอบเลยครับ จะได้คุ้มๆเนาะ ยิ่งเก็บ Graftblood ได้เยอะเราก็ไปออกผลผลิตกับ Genesis Tree ได้บ่อยมากขึ้นเท่านั้นครับสำหรับ Breach รูปแบบแรกนะครับ ที่มันเป็นวงกว้างๆไปแล้วก็เป็นมือค้างไว้แล้วก็มีมอนออกมาตรงกลางเนาะวิธีการคือก่อนที่เราจะเคลียร์มอนตรงกลางเนี่ยเราอาจจะอยากเคลียร์มอนรอบๆให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ตอนที่มอนตรงกลางมันออกมาแล้วเนี่ยเราก็อาจจะเดินวนอีกสักรอบนึงเพื่อดูว่ามีมอนอะไรเหลืออยู่ไหมครับแล้วค่อยมาฆ่ามอนตรงกลางหรือบอสตรงกลางนะครับแล้วมือมันถึงจะปิด ก็มันจะทำให้ได้ Graftblood เพิ่มไปอีกประมาณ 100-200 อะไรประมาณนี้แหละครับ ซึ่งถ้าเป็นบิวเคลียร์เร็วๆเนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะครับ แต่ว่าถ้าบิวเคลียร์ไม่เร็วเดินไม่เร็วเนี่ยผมก็ไม่ได้แนะนำให้เดินเคลียร์รอบขนาดนั้นหรอกนะครับ อาจจะปิดให้มันจบๆไปแล้วไปเริ่ม map ใหม่เนี่ยอาจจะไวกว่านะครับสำหรับ Breach รูปแบบที่2ครับมันจะมีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งคือไอ้พวกจุดๆใน map เนี่ยมันคือจุดเกิดของมอนครับ เราอยากจะเปิดกำแพงให้มันผ่านจุดเกิดพวกนี้มากที่สุดมอนจะได้ออกมาเยอะๆครับ แล้วก็จะทำให้เราได้ Graftblood เยอะขึ้นนั่นแหละ แต่ถ้ามอนออกมาเยอะๆเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่จะสู้ไม่ไหวนะครับ ผมมีอีกเทคนิคหนึ่งที่ได้มาจากชาวเน็ตท่านหนึ่งครับ เขาบอกให้ใช้ Frost Wall ลิงก์กับ Spell Cascade ครับ แล้วใช้ครอบ Iris ไว้เลย คือไม่ตายแน่นอน เผื่อแบบ skill ที่มันมีให้กดมันหมดแล้วก็กด Frost Wall แทนแล้วกันครับ ส่วนถ้าใครบิวเคลียร์ไม่ดีมาก ผมแนะนำว่าอย่าไปเปิดกำแพงอะไรนี่ทั้งหมดเลยนะครับ ให้กระโดดเข้าไปตรงกลางให้เร็วที่สุดเลยครับ monster มันจะได้ไม่มาทุกทิศทุกทางครับ เพราะการได้ Graftblood น้อยเนี่ยยังไงมันก็ดีกว่า fail ถูกไหมครับ ต่อไปครับ เทคนิคสำหรับ Breach รูปแบบที่ 3 ครับ คือ Hive Fortress ซึ่งในแบบนี้มันมีอยู่ 2 ปัญหา แบบแรกคือสู้ไม่ไหวครับ สู้ไม่ไหวแบบไม่จบ wave 24 เนี่ย อันนี้เดี๋ยวเขาจะ patch ออกมาแก้ เพราะผมรู้สึกว่ามันยากเกินไปจริงๆ ยากแบบยากสุดๆเลยอะแถม skill ที่กดก็มีให้ใช้น้อยครับ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเนาะ ไม่เปลี่ยนบิวก็รอเขาอัพ patch แต่ว่ามันจะมีอีกปัญหาหนึ่งครับที่คนเจอก็คือหาทางออกไม่เจอ แล้วก็ตายอยู่ในนั้นกลายเป็นว่า Hive Fortress รอบนั้น fail เลยครับ เทคนิคที่ผมใช้ก็คือเคลียร์ map ให้ทั่วก่อนนะครับ คือเปิดให้ครบ 100% ไปเลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยค่อยมาเปิดมือตรงกลาง แล้วในช่วง wave แรกๆเนี่ยก็คือย่อ minimap ให้เล็กที่สุดนะครับ มันจะทำให้เราเห็นทั้ง map พอดีครับ พอย่อเสร็จปุ๊บ ระหว่างที่มอนเดินออกมาเนี่ยเราก็พยายามเดินไปใกล้ๆมอนหน่อยเพื่อดูว่าแบบไอ้ทางออกอะมันอยู่มุมไหน เพราะว่าพอเราเปิดมือปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงที่กั้นมันจะกั้นทันทีเลยนะครับ พอเรารู้แล้วว่าทางออกอยู่มุมไหนเราก็จำไว้ครับ แล้วพอจบ wave 24เนี่ยเราก็ตรงดิ่งไปทางนั้นทันทีเลยครับมันอาจจะดูยากนิดนึงนะครับ แต่มันก็ดีกว่าไม่ดูเลยครับ แล้วก็ระหว่างทางนะครับต้องเตรียมขวดเลือดให้พร้อมครับ ก็ถ้ามี monster หรืออะไรเงี้ยก็พยายามตีๆมันนิดนึงครับ เพื่อให้ได้stack ขวดเลือดนะครับ เวลาที่เสามันระเบิดออกเนี่ยแล้วเลือดเราลดเราจะได้เหมือนเติมเลือดเราให้เต็มตลอดเวลาครับ เพราะว่าไอ้ระเบิดเสาเนี่ยแอบแรงนะ คือถ้าเลือดเราไม่เต็มเนี่ยเราจะตายได้เลยครับอ่ะสุดท้ายครับไม่รู้ว่าเรียกว่า trick ได้ไหมรวมๆแล้วกันนะครับ คือพยายามเล่น build ที่เคลียร์ไวๆหน่อยครับ ไม่งั้นเนี่ยไม่น่าจะมีทางเคลียร์ Breach ได้เลยครับ คือ monster มันเยอะมากจริงๆแถมมาจากหลาย ๆ ทางเลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลภาพรวมของ League Keepers of the Flame ที่ผมรวบรวมมาเพื่ออธิบายให้เพื่อนๆฟังกันครับ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยเพื่อนๆเข้าใจวิธีการเล่นของคอนเทนต์นี้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็จะได้ไม่ fail กันด้วย แล้วก็เหมือนเดิมครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ตั้งใจดูมาจนถึงช่วงท้ายคลิปแบบนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้เนี่ยแล้วคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับ PoE 1 ที่ยังสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ข้างล่างนี้เลยครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะ แล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือยังไม่ได้กดติดตามกัน ช่อง sonice ของเราพูดคุยเจาะลึกและทำไกด์เกี่ยวกับ Path of Exile ทั้งภาค 1 และภาค 2 เป็นหลักครับ ถ้าไม่อยากพลาดไกด์ดีๆ หรือเทคนิคต่างๆ หรือข่าวสารอัปเดตก่อนใครเนี่ยก็อย่าลืม Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ตอนนี้บนหน้าจอเพื่อนๆ น่าจะเห็นคลิปอื่นๆที่เกี่ยวกับ Path of Exile ที่ผมได้ทำไว้โผล่ขึ้นมานะครับ ถ้าสนใจก็กดเข้าไปดูกันต่อได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย